เมื่อกี้กูพลาดเพื่อนกูยิงไม่ได้มันอยู่ดีปืนก็ยิงไม่ออก
แต่เอ้ยเมื่อกี้กูถ้ากูไม่เลี้ยวกลับนะแม่งแม่งชนกับไอ้แค่นั้นแหละโอเวอร์เลย
ไม่ไม่เมื่อกี้กูพลาดด้วยกูน่าจะกดวอลพอดีไหมแม่งยิงไม่ออก มาดิแดง
แตกสองพี่
วงหลัง
แตกเยอะ
หลังมองหลัง
พี่แตกหมดเลย คันนี้ได้พี่คันนี้แตกเยอะ
อยู่ใน
หล่นหล่นหล่นเอาดิเอาเนี่ยเอาตัวหล่นก่อนเอาตัวหล่นก่อนเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
ลงแล้ว
หล่นอีกหล่นอีกเนี่ยตรงกลางหล่นอีกเอาดิ
เล็กคนเดียวพอเล็กคนเดียว แตกแตก
ลวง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 หมดลวงหมด
มาร์คมาไม่ยิงอ่ะ
ยิงอยู่พี่ปืนยิงไม่ออกเลย
เออเหมือนกันว่ะยิงไม่ออก มาลงไปเล่นได้นะ มาลงไปเล่นได้มา
เฮ้ย อยู่จะโดนซ้ำ
ใช่ปะวะ แต่เยอะนะ
ได้อยู่นะได้เยอะนะ
มันแต่เยอะมันแต่เยอะคนละน้อย เล่นได้เล่นได้เพื่อน
ถอยถอยถอยก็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  ไปที่หลัง
ตุ่มตุ่มตุ่มยิง
เฮ้ยโอ้โห ข่วยตัวลำไอ้เหี้ย
อยู่ชุบแล้ว
ดึงช่วยดึงช่วยดึงพี่พี่บินออกจาก เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
ดึงพี่บินไม่ได้หรอ
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ว่ะ ไอพี่บินโดนดึงไปนะเว้ย
ไหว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 เอาสมาสมาสมาไปเล่นต่อ
ใครอ่ะใครอ่ะคนนั้น
กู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 
เออมึงช่วยกูกันนี่
ต้องไหวแหละไม่ไหวมึงอะแปลกละ
ไม่ต้องไปไหนมึงรอเฝ้าศพกูนะ
เฮ้ยเขามาข้างหลังไอ้เบนบอก
สามสี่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 หลังไฟสามสี่หลังไฟเจ้าศพ อุ้มมามาฝั่งนี้น่ะโก
เขามาข้างหลังนะ ไปศพไปศพพี่ไปเล่นไปเล่นไปเล่นไปไปศพไปศพไปเล่นเลย
ไปไปแล้ว
มันก็เล่นมันก็เล่น
กูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเอามา
หืม ใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่ใช่ไหมเนี่ย
ศพหาย พี่เด้งศพหน่อยพี่บิลเล่
กู กูจะเรียกศพให้มึงยังไงไอ้วินไอ้เหี้ย แปลกๆงานนี้ ไม่คนดูมันมันอาจจะแบบ
ศพหายเอากูทิ้งเขาศพหายไปเลยอ่ะ
มันอาจจะแบบแมปล่วงคนดูครับมันอาจจะแบบล่วงเขาน้องไม่ตั้งใจหรอกผมว่า ผมว่าเจตนามันตั้งใจจะทิ้งข้างในนี้แหละเนี่ยทิ้งตรงนู้นน่ะหลังประตูอ่ะแต่ว่าตรงมันไม่รู้หรอกว่าตรงนี้มันแบบไอ้นี่ไง
จีไปตรงที่จีเลย
ดึงก็อยู่พี่สี่คันแค่สี่คัน
ข้างล่างใช่ปะข้างล่างใช่ปะ
มาแล้วมาแล้วเลยพี่มาพี่มา
เอาดิ
หล่นหนึ่ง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 หล่นง่ายจัด
อ่าแล้วกูมาทันจังหวะพอดี
ตบหนึ่ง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 
ไอ้ตรงไหน
ไปลงไปลงไปลงไฟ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 
มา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 เล่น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 
ตรงผมอ่ะตรงผมอ่ะตรงผมอ่ะ
ตบตบ
ไอ้ตรงไหนบิน
เล่นเลยตรงสะพานเนี่ย มึงเอาตัวหลุดข้างหลังก่อนเห็นป่ะมันหลุดสองคนน่ะ มึงเอาปืนไปรถหน่อยปืนไปรถมันเยอะมาก
ผมอยากไล่ไล่เรียกเพื่อนกลับมาดิ
ตายตายพี่บินตาย
เออตายเยอะตายเยอะ
เรื่องหลัง
เฮ้ยตรงชุบเต็มเลยชุบเต็มเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยพี่แฮป
แฮปยิงแฮปยิงมาที่ไหนแฮป
ตายอีกตายอีก
ต่างไปชุบ เฮ้ยมันจะชุบเห็นป่ะมึงเห็นป่ะมึงเห็นป่ะตัวเบลเลอร์
มันตายเยอะจัดเลยมันตายเยอะจัดเลยมึงเอาปืนมาลงดิมึงเอาปืนมาลงดิมึงเอาปืนมาลงดิ
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วยิงเลยยิงเลย
ตายอีกตายอีกตายอีก
ไหวดิ
ตายเยอะสัตว์เลยตายเยอะสัตว์เลย
บ๊อบตายนะบ๊อบตายนะมาชุบบ๊อบหน่อยข้างหน้าผมเนี่ย
แป๊บนึงพี่ไม่มีไอดีต้องให้คนอื่นต้องให้คนอื่น
ท้องหิ้วไปท้อง
ยิงยิงหน่อยยิงหน่อยคนนั้นนึง
ดุกเลยดุกยิงฟรีดุกยิงฟรีบอลเลอร์บอลเลอร์ดำบอลเลอร์ดำ
เอาส่วนนี้ชนะก่อนส่วนนี้ชนะก่อนเดี๋ยวเพื่อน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 
ลุกไว้ลุกไว้
บอลเลอร์เห็นป่ะบอลเลอร์สีดำ
แท็กยิงฟรีแท็กยิงฟรี
ตายตาย
คิวก็หายคิวก็หายคิวก็หาย
เออเออได้อยู่เข้ามาเฮียเข้าด้วยเป็นเวลาได้อยู่เข้ามาทุกวันเฮีย
เยี่ยเนียนคำเขาบ่นเยี่ยอะไร
โอ้โดนขี้หลังป่วย
เงินของกัน
มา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 
ได้ไหมมาเช
กันเลย
ตายตาย
จือ
เอ้ยรออะไรอ่ะ กูไม่น่ายิงเลย
นอนลบนอน
โอ้